สวัสดีจ้า จุ๋มคนมักหวยมาแล้วจ้า กะสวัสดีสมาชิกที่น่ารักทุกท่านเนาะค่ะเนาะกะกลับมาพ้อกันอีกแล้วกับแนวทางหวยหุ้นรอบโลกเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สวัสดีสมาชิกทาง YouTube นำเนาะพี่น้อง กะมื้อนี้เฮามาลงหวยหุ้นให้เนาะค่ะเนาะมาช้าแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเนาะติดอ่าภารกิจ <laughs> เดี๋ยวมื้อรุ่นจะ ลงภารกิจให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ ภารกิจยามมื้อเช้ายุ่งยากวุ่นวายเนาะพี่น้องเนาะหาข้าวหาปลาให้ ผู้เฒ่ากินเนาะค่ะก็ขออภัยเนาะพี่น้อง เฮาก็มาเบิ่งกันเลยเนาะพี่น้องเนาะมันสายแล้วเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวสิบ่ทันเวลาเนาะค่ะเนาะ อ่า หวยหุ้นเนาะค่ะเนาะเริ่มจากห้างเนาะพี่น้องเนาะรู้สึกว่าอัน ไอ้สองหุ้นมันออกไปแล้วเนาะค่ะบ่ฮู้สิทันบ่เนาะค่ะเนาะ ห้างเช้าเนาะค่ะเนาะ ห้างเช้าเด่น เก้ากับแปดเด้อพี่น้องเอ้ยไม่ใช่ศูนย์ศูนย์กับเก้าศูนย์กับเก้าศูนย์กับเก้าอ่า ตัวเด่นก็จะมีอ่า ศูนย์แปด ศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์หนึ่งเนาะค่ะเนาะแล้วก็เก้าก็จะมีเก้าแปด เก้าหนึ่งเนาะพี่น้องแล้วก็ หนึ่งแปดเนาะค่ะ <coughs> นั่นเสียงแหบเห็นบ่ เมื่อวานนี่อ่าสามรัฐของเฮาหลุดเนาะพี่น้องดาวก็หลุดแต่ว่ารู้สึกว่าเข้าตัววิ่งเนาะค่ะเนาะก็ขออภัยเนาะพี่น้อง มันไปต่อบ่ได้เนาะค่ะเนาะ มันก็หลุดเนาะค่ะ ห้างเช้าไต้หวันเนาะค่ะเนาะต่อมาก็ไต้หวันเนาะพี่น้อง ไต้หวันเด่น อันรอบเช้าบ่ทันก็เอารอบบ่ายก็ได้เด้อพี่น้อง ไต้หวันเด่นอ่าหนึ่งกับสอง ก็จะมีอ่า หนึ่งศูนย์หนึ่งสองเนาะค่ะเนาะแล้วก็หนึ่งสาม สองศูนย์สองสาม อ่าสามศูนย์เนาะค่ะ อันนี้ก็คือตัวเจาะของเฮาเนาะพี่น้อง ต่อมานิบายเนาะค่ะ นิบายเด่น เจ็ดกับแปด อืมตัวจอเฮาก็จะมีอ่า เจ็ดหก เจ็ดแปด เจ็ดเก้าเนาะค่ะเนาะแล้วก็ แปดหก แปดเก้า หกเก้าเนาะค่ะ อืม แล้วก็ นิบายแล้วก็เกาหลีเนาะค่ะเกาหลี เกาหลีเด่น กระดาษพออีกบ่เนาะ ศูนย์หนึ่ง เด่นศูนย์กับหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เราก็จะมีอ่า ศูนย์หนึ่ง ศูนย์เก้า ศูนย์แปด หนึ่งเก้า หนึ่งแปด แปดเก้าเนาะค่ะ อ่า แล้วก็ จีนบ่าย จีนบ่ายเด่นเนาะค่ะ จีนบ่ายเด่น ห้ากับหก ตัวเจาะมีห้าสี่ ห้าหก จีนบ่าย ใช่ไหม ห้าหกเจ็ด ห้าเจ็ด สี่ห้าหก ห้าหกเจ็ด สี่ห้าห้าหกเจ็ด ห้าหก ห้าหกเจ็ด โอเค <laughs> งง หกสี่ หกเจ็ด สี่เจ็ด อ่า ห้างบ่าย ห้างบ่ายสองกับสามเนาะค่ะเนาะ ถ้ารูดก็สิได้เด้อพี่น้อง รูด ตัววิ่งเฮาเข้าอยู่แต่ว่าตัวเจาะบ่ค่อยเข้าเนาะค่ะเนาะ ถ้ารูดเฮาก็สิได้อยู่เนาะพี่น้องเนาะ สองหนึ่ง สองสาม สองสามสี่ สองสี่ สามหนึ่ง สามสี่ หนึ่งสี่ อ่า สิงคโปร์
ฟังนะ ชีวิตเราอาจจะมีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้นบ้าง
สิงคโปร์เด่น
ว่าจะในที่ทำงาน โรงเรียน หรือในชีวิตรัก
สามกับสี่
แต่เมื่อพูดถึงเรื่องเสื้อผ้า ทุกคนพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนอยู่เสมอ
เอ๊ะ มื้อนี้สิงห์หยุดบ่ น่าสิงห์จะหยุดนะพี่น้อง มันหยังลงไปแล้วก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะเนาะ ก็จะมีสามสอง สามสี่ สามห้า
โอ้แม่เจ้า วิกกี้ เธอต้องดูรูปเก่าของเธอรูปนี้ที่ฉันเจอ
สี่สอง สี่ห้า
ตายแน่เลย ฉันจะลืมวันคืนแห่งสิวกับ
แล้วก็
ตันไปได้ยังไง อุ๊ย เธอโพสต์รูปนี้เชียวนะเอมี่
สองห้า
ที่ช่วงวัยรุ่นได้ผ่านไปแล้ว โธ่เอ้ย
สิงห์หยุด อินเดียก็หยุดนะพี่น้อง อินเดียก็หยุด
รู้ตัวอย่าง
เอามารัสเซียเลยบาดนี้ สามรัฐต่อเลยเนาะค่ะเนาะ
จะเอามาใส่ได้ แต่ไม่คิดมาก่อนเลยว่า
รัสเซียเด่น
ว่าฉันเปลี่ยนเสื้อตัวเก่าให้เป็นชุดสุดเท่ได้
สามกับสี่
มีเสื้อฮู้ดตัวเก่าอยู่
อ่า
เอามาดัดแปลงใหม่ล่ะ
สามสอง สามสี่ สามห้า
ให้ตัดผ่านตรงกลาง
สี่สอง สี่ห้า แล้วก็สองห้าเนาะค่ะ
เล็กสองรูที่ด้านล่างจะได้เอาเชือกใส่เข้าไปได้
อังกฤษ อังกฤษเด่น
อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะ โอเคแค่หมุนกลับแค่นี้ก็เรียบร้อย
อังกฤษเด่น
จำได้ไหมว่าเสื้อฮู้ดนั่นเป็นยังไง
สี่กับห้านะคะ สี่กับห้า
เจ้า พูดถึงการเปลี่ยนเสื้อฮู้ดน่าเบื่อให้ดูเจ๋งสุดๆเลย
สี่สาม สี่ห้า สี่หก
เยลาน่าบัตเลอร์
ห้าสาม ห้าหก
วันซักผ้าน่ะ
ห้าหก
ตลอดควรจะเปิดเครื่องซักผ้าทั้งหมดของตู้เย็นด้วย
หกสาม
โอ้ระวังไฮเตอร์นะ
เยอรมัน
ไม่นะไฮเตอร์กำลังจะหยดลงตรงเสื้อผ้าแล้ว
เยอรมันเด่น หกกับเจ็ดเนาะค่ะเนาะ หกกับเจ็ด แนะนำให้รูดเด้อพี่น้อง รูดเอาเนาะค่ะ จั่งสิได้เนาะค่ะ ตัววิ่งของเฮาเข้าดีเนาะพี่น้อง ตัวเด่นของเฮา แต่ว่าตัวเจาะเฮากะมาแหน่บ่มาแหน่เนาะพี่น้อง ก็พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ หรือว่าสิหาตัวเทียบมาเทียบก็ได้เนาะค่ะเนาะ
ไม่ได้แน่ว่าเกิดอะไร
หกห้า ตัววิ่งเฮาก็เข้าดีอยู่เนาะค่ะเนาะ หกเจ็ด เดี๋ยวลืม หกแปดเนาะค่ะเนาะ แล้วก็เจ็ดห้า เจ็ดแปด
ไม้เก๋ๆแบบนี้
ห้าแปดเนาะค่ะ อ่า ต่อมาอันสุดท้าย ดาว
เติมให้เต็มขวดหรอกนะ
ดาวศุกร์นะคะ <laughs> ดาวโจร เด่น
ไฮเตอร์ให้หาใบไม้สักสองสาม
หนึ่งกับสองเนาะค่ะ
คุณก็จะเห็นว่าไฮเตอร์เปลี่ยน
ก็จะมีหนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งสามเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ สองศูนย์ สองสาม สามศูนย์เนาะค่ะ อ่า โอเค ครบแล้วเนาะค่ะเนาะ หุ้นรอบโลกของเฮา อันนี้คือตัวเด่นเนาะค่ะ ตัวเด่น เด่นวิ่งลูดเนาะค่ะเนาะ เด่นวิ่งลูดก็คือตัวนี้เนาะค่ะเนาะ นี่ อ่า เด่นวิ่งของเฮาเข้าอยู่เด้อพี่น้อง เข้าดีอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าให้ ให้ลูดเอาเนาะค่ะเนาะ บางที่มันก็มาเด้งบนล่างเนาะค่ะ ถ้าลูดเอาเนาะพี่น้อง อ่า ก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะ อันนี้ก็คือหุ้นรอบโลกของเฮาของวันที่สิบเนาะพี่น้อง ก็พิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะ มักอันใดก็จัดเนาะค่ะ มักลูด มักลูดก็ลูด มักวิ่งก็วิ่ง มักเจาะก็เจาะเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้เด่นวิ่งเนาะค่ะ อ่า เด่นวิ่งลูดเนาะพี่น้อง อ่า สำหรับแถวเนี่ย ตัวเจาะเนาะค่ะเนาะ คือตัวเจาะ เนี่ย คือตัวเจาะหมดเลยเนาะค่ะเนาะ ตัวเจาะของเฮา มันก็เข้า เข้าเป็นบางหุ้นเนาะพี่น้อง แต่ว่าตัววิ่งเฮาก็เข้าดีอยู่เนาะพี่น้อง เนี่ย
สีจะได้ไม่ผสมกันมากเกินไป
นี่ แนะนำให้รูดเนาะค่ะเนาะ รูดอย่างเดียวจั่งสิปังเนาะค่ะเนาะ รูดอย่างเดียวนะคะ มื้อนี้หุ้นเฮาก็หยุดหลาย อ่า หุ้นอยู่เนาะค่ะเนาะ ก็พิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้อง หุ้นใด อ่า ขาดตกบกพร่องหม้องใดก็ขออภัยเนาะพี่น้อง อันใดบ่ได้ลงให้ก็ได้เนาะค่ะเนาะ ก็สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อน พ้อกันใหม่วันจันทร์เด้อพี่น้อง ก็มื้อนี้ก็ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆมั่นๆหมดมื้อเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ พ้อกันใหม่วันจันทร์ สวัสดีจ้า